น้อง <laughs> แปรงให้แบบนี้ น้องแปรงแรงไปลูกน้องต้องแปรงเบาๆไหนดูชิไหนมามิแปรงช่วยให้เอาไหมคะมามิเอาไปอาปากนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขอมามิดูฟันหน่อยฟันหนูสวยไหมคะโอ้อย่างนี้เลยเหรออันนี้ลิ้นนะเนี่ยอันนี้ลิ้น
Okay.
<laughs>
จากประสบการณ์ที่เราสองคนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
อืม
ประสบการณ์น้อยก็ไม่รู้จะหาข้อมูลยังไง เนื่องจากว่าเอ๊ะเราควรจะแปรงฟันให้ลูกตอนกี่ขวบเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันมาตอนนี้แอลลี่ก็ขวบกว่าๆเขาเริ่มมีฟันหลายซี่มากขึ้นก็สืบเนื่องมาจากเราเนี่ยใช้ยาสีฟัน Wonder Smile ของผู้ใหญ่อยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะมั่นใจทั้งการผลิตมั่นใจกับทั้งคุณภาพเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมียาสีฟัน Wonder Smile สำหรับเด็กไหมอ่ะในที่สุดความฝันความคิดของเราก็เป็นความจริงวันนี้มีแล้วค่ะยาสีฟัน
Okay.
Wonder Smile ของเด็ก แล้วเด็กๆอ่ะจำเป็นขนาดไหนสำหรับการดูแลฟันหนูแหม่มให้ความสำคัญเรื่องของฟันพอๆกับทุกส่วนของร่างกายคือเราไม่ได้ดูแลฟันผุหรืออาจจะเป็นโพรงเหมือนตอนที่พวกเราตอนเด็กๆอ่ะมันก็จะเชื่อมกันไปหมดเลยหนูแหม่มกลัวว่าเราจะแก้ปัญหาใหญ่ๆเหล่านั้นในอนาคตไม่ได้เราก็เลยเริ่มต้นในการดูแลแล้วก็เลือกยาสีฟันเหมาะสมสำหรับเขา
อืม แล้วดู reaction ของแอลลี่ด้วย and แอลลี่ชอบด้วย
Okay.
ใช่สำหรับยาสีฟัน Wonder Smile Kids เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือธรรมชาติล้วนๆแล้วสีที่เขาเลือกใส่สีของแครอทค่ะแล้วก็สาหร่ายหิมะสีแดงทุกอย่างคือออร์แกนิกรสชาติส้มยูสุดูสิไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยเลยและที่สำคัญนะคะเรื่องฟลูออไรด์ไม่ต้องกังวลเพราะว่าฟลูออไรด์มีถึง
เนี่ย
หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นั่นหมายถึงว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเด็กเล็กๆอย่างแอลลี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนวมอยากให้ทุกคนน่ะที่กำลังรู้สึกว่าลูกเราต้องปลอดภัยเวลาจะเลือกใช้อะไรแต่ละอย่างนวมขอแนะนำยาสีฟัน Wonder Smile สำหรับเด็กเลยค่ะ
โอ้เราเห็นแอลลี่ยิ้มเป็นแปรงตามแปรงฟันเราก็มีความสุข
นี่ และที่สำคัญคือปกป้องฟันของลูกๆของเราได้อย่างดีค่ะก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือ
<laughs>
add ไลน์ก็ได้เดี๋ยวเราใส่ช่องทางการติดต่อให้และนี่คือความมั่นใจจากครอบครัวของเราค่ะดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย